สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มินนี่นางแบบหมวยแซ่บอินเตอร์แฟนใหม่พีช พชรเปิดตัวหวานใจคนใหม่ของพระเอกทายาทเครือเซ็นทรัลพีช พชร จิราธิวัฒน์กับนางแบบหมวยแซ่บอินเตอร์มินนี่พัทยาหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าสาวหมวยคนนี้เป็นใครมาจากไหนถึงสามารถครอบครองหนุ่มพีช พชรขวัญใจสาวๆทั้งประเทศไปได้วันนี้ทีมงานจะพาไปเปิดโปรไฟล์มินนี่สาวหมวยอินเตอร์กันครับมินนี่พัทยาวัชระอำนวยนางแบบสาวดาวรุ่งสังกัดเวรี่โมเดลที่มีผลงานทั้งบนรันเวย์แบรนด์ใหญ่อย่างอาสวะ วาตานิก้า มิลินนอกจากได้ร่วมงานกับแบรนด์ชั้นนำในประเทศแล้วยังรวมถึงแบรนด์ระดับโลกอีกมากมายอาทิ Chanel หลุยส์วิตตองและยังมีผลงานถ่ายแบบนิตยสารดังไม่ว่าจะเป็น Vogue Thailand Elle Official Thailand Lips Magazine ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะวิทยาลัยโลกคดีศึกษาหรือ School of Global Study SGS ซึ่งเปิดสอนหลักสูตรนานาชาติระดับปริญญาตรี GSSE เป็นสาวหมวยที่สวยดูแล้วไม่เบื่อจริงๆเหมาะสมกับหนุ่มพีช พชรเพราะไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันจนเปิดตัวกันหวานสุดๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ